มันจะมีเจ็ดตัวแปดตัวนะครับผม เก้าตัวสิบตัวครับส่วนมากจะได้สิบตัวเลยนะครับผม สิบตัวเลยนะครับแล้วก็ไปถึงลากไปถึงสิบเอ็ด สิบสองถึงสิบสามตัวเลยนะครับ สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกับช่องน้องฮาร์ทฟาร์มอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ผมมีคอนเทนต์ดีๆนะครับผมมาให้เพื่อนๆ ที่เลี้ยงหนูนะครับผมได้รับทราบได้เข้าใจว่า เราจะใช้อาหาร สูตรไหนนะครับผมสำหรับ พ่อแม่พันธุ์ที่จับเข้าคู่นะครับผมแล้วทำให้หนูได้ลูกดกนะครับผมโอเคครับก่อนจะไปชมคลิปครับ ฝากเพื่อนๆครับ กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดซับตะไคร้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมกิ้งๆนะครับผม เพื่อเป็น เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปของผมนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมา เจาะรายละเอียดลงลงไปเลยนะครับผมเพราะว่า ผ่านมาคลิปสองคลิปที่แล้วนะครับผมผมก็แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับผมในการ ให้อาหารสำหรับหนูที่ว่าเป็นหนูที่แยกคลอดเราใช้อาหารเบอร์อะไรนะครับผมแล้วก็ หนูหนุ่มนะครับผมใช้อาหารโปรตีนเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาเจาะจงลงลึกๆลงไปเลยนะครับผมว่า หนูพ่อแม่พันธุ์เวลาเราจับเข้าคู่นะครับผม ว่าเราจะใช้อาหาร สูตรไหนดีนะครับผมถึง หนูถึงจะผสมติดง่ายนะครับผมแล้วก็ให้ลูกดกนะครับผม อย่างที่ผมอยู่ในฟาร์มผมที่ผมใช้นะครับผมผมอยากแนะนำเพื่อนๆเลยว่า อาหารที่ผมใช้นะครับผม มันจะ ที่เราจะเอาให้พ่อแม่พันธุ์นะครับผมเราต้อง ให้มันมี อะไรนะครับไอ ซีเลเนียมนะครับผม ที่มัน มันจะช่วยในการสืบพันธุ์นะครับผมทำให้น้ำเชื้อ ตัวผู้แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ ทำให้ตัวเมีย ทำให้ช่องคลอดแล้วก็มดลูกเขาแข็งแรงนะครับผม เวลาสืบพันธุ์แล้ว ลูกเขาก็จะดกนะครับผม ผมลองใช้มาแล้วนะครับผม เห็นผลแน่นอนครับผม ได้ลูกเยอะมากๆนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลงมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่ายี่ห้ออะไรนะครับผมเพราะว่า ถุงที่ผมใช้มันหมดนะครับตอนนี้นะครับผม มันหมดนะครับผมผมก็เลยไม่รู้ว่าผมเอาไปไหนแล้วแต่ว่า ราคาก็ สมเหตุสมผลนะครับผม เพื่อนๆอาจจะคิดว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะราคาอาจจะสูงไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับ ผลผลิตที่ได้มาแล้วผมว่าคุ้มค่ามานะครับผม สำหรับของผมที่อยู่ในฟาร์มผมเนี่ยครับ พอผมมาใช้หัวอาหารตัวนี้นะครับผมผมอยากบอกเลยว่า หนูของผมเนี่ยครับ มันจะได้ลูก ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดถึงแปดตัวขึ้นไปเลยนะครับผม มันจะมีเจ็ดตัวแปดตัวนะครับผม เก้าตัวสิบตัวครับส่วนมากจะได้สิบตัวเลยนะครับผม สิบตัวเลยนะครับแล้วก็ไปถึงลากไปถึงสิบเอ็ด สิบสองถึงสิบสามตัวเลยนะครับ แล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ผมก็ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า หนูที่แม่ที่เขาให้ลูกใช่ไหมครับให้นมลูกอย่างเงี้ยครับ แม่เขาจะ ไม่ค่อยโทรมนะครับผม มันจะไม่ค่อยโทรมนะครับผม ที่จริงแล้วที่จริงแล้วผม อยากจะถ่ายให้เพื่อนดูหลายๆหลายๆข้อนะครับเพราะว่า ไอ้ เนี่ยครับที่ผมเปิดฝาไปนะครับผมคือผมแยกลูกเขาออกไปแล้วนะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆดูว่ามัน มันดกมากครับผมแต่ว่าผมมาถ่ายไม่ทันนะครับผม วันนี้ วันนี้ได้โอกาสก็เลยมาอยากมาแนะนำเพื่อนๆให้ลองไปใช้ดูนะครับผม ว่าอาหารสูตรอะไรนะครับผม ผมไม่บอกชื่อยี่ห้อนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งรูปลงมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมลองติดต่อ search หาดูนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ย ที่ผมแยกลูกเขาออกมานะครับผมว่า ว่ามันดกขนาดไหนนะครับผม เนี่ยนะครับเนี่ยครับ อยู่ในบ่อนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะครับผมนี่ครับ นะครับบ่อนี้สามสิบกว่าตัวนะครับผม นี่ครับ หนูหนูได้อายุเดือนหนึ่งพอดีนะครับผม คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราใช้หัวอาหารสูตรนี้นะครับผม เราไม่จำเป็นต้อง ใช้แม่พันธุ์เยอะนะครับผมนี่ครับอย่างเช่นบ่อนี้ครับผมบอกเลยครับไม่ต่ำกว่าสี่สิบตัวครับผม นี่ครับ คุ้มค่าครับผมคุ้มค่าต่อการลงทุนครับ หัวอาหารยี่ห้อนี้นะครับผมเขาจะทำมา กระสอบละยี่สิบกิโลนะครับผม กระสอบละยี่สิบกิโล ถุงละ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมนี่ครับอย่างเช่นบ่อนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเยอะมากครับผม ที่จริงแม่พันธุ์ผมไม่เยอะนะครับผม แม่พันธุ์ น่าจะ น่าจะน่าจะประมาณแค่ร้อยตัวนะครับแต่ว่า ผมมาใช้หัวอาหารสูตรนี้ครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากครับผมนี่ครับผลผลิตเยอะมากครับ นี่ครับ แต่ละบ่อนี่แน่นเพียบครับ นี่ครับอันนี้ผมก็เปิดให้ดูคร่าวๆเป็นบางส่วนนะครับผมอยู่ฝั่งข้างหลังก็มีครับแต่ว่านี่ครับ นี่ครับผมเปิดให้ดูคร่าวๆแค่บางส่วนนะครับผมนี่ครับ ยังมีอีก นี่ครับ เห็นไหมยังมีอีกนะครับผมฝั่งจาก เลยจากถังน้ำไปนะครับผมฝั่งนู้นไปจะมีอีกหลายครัวอยู่ครับผม นี่ครับ คือมันยังไงอะครับผมว่า หัวอาหารส่วนนี้นะครับผมถึงราคาถ้าพูดตามเฉลี่ยนะครับผมโปรตีนเขาจะอยู่ประมาณสิบหกนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่า กระสอบหัวอาหารของเขาเนี่ยผม ผมหาไม่เจอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปค้นหาในลุ ในในเพจแล้วผมจะทิ้งลงมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม ลองเอามาใช้ดูครับผมผมว่าคุ้มค่ามากๆมากครับ กระสอบละสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มาขายของให้เขานะครับผม คือผมมาแนะนำเพื่อนๆที่ ที่อยากจะเลี้ยงเลยนะครับผมผมว่ามัน คุ้มค่ามากๆครับนะครับ นี่ครับ ให้ผลผลิตเยอะครับผม คือ เราเลี้ยงหนูนะครับผม เราทุกคนนะครับ ทุกฟาร์มเลย ต้องการเหมือนกันหมดทุกฟาร์มคือ ต้องการได้ผลผลิตเยอะๆใช่ไหมครับ เราเลี้ยงหนูนะครับ เราเลี้ยงเราก็ต้องได้ผลผลิตเยอะๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมว่าอาหารสูตรเนี้ยครับ คุ้มค่ามากๆครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ในการใช้หัวอาหารสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับผม เออโอเคครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปครับว่า ให้ยังไงนะครับผม ของผมเนี่ยครับ อาหารสูตรเนี้ย ผมจะให้ เฉพาะตอนที่เข้าผสมพันธุ์นะครับผม ตอนที่ตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันนะครับผม ผมจะให้แค่ แค่ตอนที่เข้าผสมนะครับผม หลังจากที่เราแยกออกจากตัวผู้แล้วครับผม ยี่สิบ วันแล้ว เอามาเอามาแยกคอกอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะให้อาหารโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ปกติ คือไม่ให้ไม่ให้ลากยาวตลอดนะครับ เพราะว่ามันกระสอบมันเล็กแล้วก็มันได้น้อยนะครับ มันแพง พูดง่ายๆว่ามันแพงอะครับผม เราก็เราก็พยายามปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เอานะครับผม ลองใช้ดูครับผม แล้วผมว่ามันคุ้มค่ามากครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม ลองไปหากันดูครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากเกินความสามารถครับผม ผมว่าทุกคนหาได้ครับ หาเจอครับผม ง่ายมากๆครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาพูดคุยแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ